ดูพริกป่นดูพริกป่น ไม่แซ่บไม่รู้จะพูดไงแล้วนะฮะพริกป่นน่าจะใส่ประมาณโลนึงได้อะ มะนาวนี่คือคั้นเองนะครับไม่ได้ซื้อเป็นขวดมานะก็คือนั่งไล่คั้นนะฮะแล้วเอาไปแช่เย็นไว้นะครับทุกคน ความ Amazing ของการทำอาหารเยอะๆนะครับทุกคนครับโอ้โห こんにちは皆さんสวัสดีครับกลับมาแล้วนะครับวันนี้นะครับมาดูแม่ครัวทำไข่เจียวนะฮะ100 ฟองนะครับทุกคนครับพร้อมกับ ลาบหมูนะครับใช้หมู10 กิโลนะครับทุกคนครับหมู10 กิโลนี่คือแม่ครัวจะทำภายใน1กระทะนะทุกคนก็คือกระทะเดียวอ่ะทำลาบ10 กิโลนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำของแม่ครัวกันดีกว่าครับแม่ครัวทอดไข่เจียวไปแล้วประมาณเกือบ50 ฟองได้นะทุกคน มาช้าไปหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูแม่ครัวทอดกันเลยดีกว่าเราดูทอดสดๆนี่มืออาชีพในการทอดไข่เจียว ฟูกรอบสุดๆนะฮะทุกคนโอ้โห มืออาชีพปะล่ะดูดิ ใช้ เทคนิคคือใช้2กระทะนะครับแล้วก็ นี่ ตอกไข่รอไว้แล้วนะฮะอันนี้คือจะหมดแล้วนะครับทุกคนครับไข่เจียว100 ฟองโอ้โหวางสวยงามน่าทานมากใช่ไหมครับทุกคนครับ แต่ทีเนี้ยลืมบอกแม่ผมลืมบอกแม่ครัวไปว่าผมอยากได้แบบใส่พริกไง อันนี้อยู่ที่แม่ครัวแล้วครับจะใจดีขนาดไหนนะฮะทุกคนฮะ ถ้าแม่ครัวอารมณ์ดีก็อาจจะทำให้นะฮะ <laughs> ตอนนี้นะครับทุกคนของเพิ่งมาส่งนะครับทุกคนครับก็ เขากำลัง checklist ของกันอยู่นะครับต้องรอสักครู่นะครับทุกคนครับแล้วเดี๋ยวจะได้ดูวิธีการทำลาบหมู10 กิโลนะครับทุกคน10 กิโลผัดไปใน1กระทะไม่ใช่ผัดสิต้องเรียกว่าคั่วใน1กระทะนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าแม่ครัวจะทำยังไงนะครับทุกคนครับ อันนี้แม่ครัวกำลังนำหมูใส่ตะกร้านะฮะทุกคนเป็นหมูบดนะฮะใช้ทำลาบทั้งหมด10 กิโลแบบที่บอกนะครับทุกคนครับนี่
เสร็จตะกร้าก่อนให้น้ำมันไหลออกก่อน
ใช่ เบ็ดเสร็จแล้วประมาณถุงละโลนะครับทุกคนครับนี่
เราเน้นหมูสดๆเราไม่เน้นแช่แข็ง นี่ สดวันต่อวัน
นี่พอ เอาลงตะกร้าเสร็จปุ๊บนะทุกคนก็เอามาใส่กระทะได้เลยนะครับ รวนหมูของแม่ครัวนี่จะไม่ใส่น้ำมันไม่อะไรเลยนะก็คือใส่น้ำเปล่าธรรมดานะครับเป็นสูตรไม่ใช้น้ำมันนะฮะนี่หมู10 กิโลมาถึงแล้วครับทุกคน โอ้โห สวยงาม คือจริงๆลาบหมูก็ไม่ได้ทำอะไรยากนะทุกคนแค่เอาหมูมาลวนนะฮะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่การปรุงนะฮะทุกคนฮะแล้วเดี๋ยววันนี้จะมาดูสูตรแม่ครัวนะครับว่าทำยังไงให้มันอร่อยได้ขนาดนี้นะฮะ อันนี้หมูเริ่มสุกแล้วนะครับพอหมูเริ่มสุกพอหมูสุกปุ๊บเดี๋ยวเราจะปิดไฟนะฮะพักให้หมูเย็นไว้นะครับ เป็นสูตรลับของแม่ครัวนะครับทุกคนครับ ไปลองทำกันได้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วว่าตามร้านตามอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ พอลวนหมูลวนไก่ลวนอะไรเสร็จปุ๊บเขาจะผสมเครื่องเลยไงแต่สำหรับแม่ครัวแล้วนะครับจะต้องพักไว้นะฮะให้หมูหรือไก่เราเย็นก่อนนะทุกคนค่อยทำการปรุงรสลาบของเรานะครับทุกคนครับ นี่ทุกคนเมื่อกี้แม่ครัวแอบกระซิบมานะทุกคนบอกว่า คือที่เขาพักหมูไว้ก่อนให้เย็นก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่ผักไปเลยอ่ะผักมันจะสุกแล้วมันจะเหี่ยวมันจะดูไม่น่าทานนะครับทุกคนครับ เป็นเคล็ดลับของแม่ครัวที่นี่นะฮะทุกคนฮะดูการหั่นหัวหอมของเขานะฮะทุกคน ที่นี่จะรับมาแต่คนมี skill การใช้มีดกันทั้งหมดนะฮะทุกคนฮะ เนี่ยเห็นนะ สวยงามมากฮะทุกคน อันนี้คือแม่ครัวปิดแก๊สนะครับทุกคนทำการคนหมูหน่อยนะฮะ อย่างที่บอกนะครับว่าต้องรอหมูเย็นก่อนนะทุกคนถึงจะทำการปรุงรสได้นะครับ มาทุกคนได้เวลาคลุก ลาบกันแล้วนะครับทุกคนครับ นะแม่ครัวรีบลงเข้าครัวไม่รอเลยนะทุกคน
ใส่ชูหน่อยนึง
เนี่ยผงนัวผงนัว
นัวหน่อยเด้อ พริกป่นจ้า
ดูพริกป่นดูพริกป่น ไม่แซ่บไม่รู้จะพูดไงแล้วนะฮะพริกป่นน่าจะใส่ประมาณโลงได้อะ
ให้เด็กด้วยนะเอาเฮ้ย
น่ะแม่ครัวลืมแยกให้เด็กนะครับ <laughs> พริกแทบจะทุกอนูแล้วฮะทุกคน
ขาเปียกอ่ะ
ใส่น้ำมะขามเปียกนะครับทุกคนโอ้โหแค่นี้ก็ดูนัวแล้วนะฮะ น้ำมะนาวนะฮะ มะนาวนี่คือคั้นเองนะครับไม่ได้ซื้อเป็นขวดมานะก็คือนั่งไล่คั้นนะฮะแล้วเอาไปแช่เย็นไว้นะครับทุกคน
มาจากเชียงใหม่สดๆมาจากเชียงใหม่สดๆเลยนะคะ
ใช่มะนาวมาจากเชียงใหม่สดๆนะฮะ ตอนนี้หน้าตาเหมือนหมูคลุกพริก
เดี๋ยวก่อนนะขอพูดไปก่อนพริกมันฉุนแล้วก็เอามาโขลกแล้วก่อน ปลา รู้ไหมนะ ปวดไม่ได้ หมดนี่แหละ ก็เดี๋ยวเธอต้อง
อือหือ ก็อย่างที่บอกไปนะทุกคนดูขนาดตัวแม่ครัวแล้วในการ คั่วหมูแบบนี้นะโอ้โหดูดิดูดิสีเริ่มสดใสแล้วนะครับทุกคนครับรับประกันความนัวและความแซ่บแน่นอน
เริ่มสวยแล้ว
นัวแน่นอนนะฮะทุกคนฮะพริกใส่ไปประมาณ1 กิโลเลยนะครับทุกคนข้าวคั่วอีก1 กิโล
ปลาเหลือนิดเดียวก็เลยใส่
พอเสร็จแล้วก็ใส่หอมแดงนะทุกคนหอมแดง
ตอนเย็น
นี่ฮะ เรามาใส่ผักที่เราเตรียมไว้กันนะทุกคน เนี่ยสวยงามปะล่ะ ความ Amazing ของการทำอาหารเยอะๆนะครับทุกคนครับโอ้โห ทำสดๆเลยนะ ชิมก่อน แม่ครัว ขาดข้าวเหนียวอ่ะ
แช่ไวเลยแค่นึงแป๊บนึงอ่ะ ซื้อที่ไวข้าวเหนียว
โอเคครับทุกคนครับคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบคลิปแนวนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับแล้วก็
ลาบคั่วไข่เจียวนะคะ วันนี้ เป็นไหน
นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็คลิปแบบนี้นะฮะผมไม่ตัดอะไรทั้งนั้นนะฮะทุกคน อัดยาวๆเรียวๆกันไปเลยทีเดียวนะฮะทุกคนฮะ ไว้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ